โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ยนุชอยู่นิ่งๆโอ้ยตุงอยากอยู่เงียบเงียบ เอาเข้าไป เออเอาเข้าไป เออสนุกเลยเออสนุก เออสนุกสนุกอยู่คนเดียวปัดโถยเขาจะหายไหมครับหมออาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือนแล้วนะเนี่ยโอ้ยยังไม่จบอีกหยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ตุงจะไม่ทนอีกต่อไป
อย่า
เฮ้ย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 โถ
เฮ้ยไม่ชอบก็บอกว่าอย่ามา เฮ้ยปัดโถ เฮ้ย ว่าอย่า
ไม่อยากเลี้ยงนุชแล้ว
ข้างนั้นก็ไม่ได้ เฮ้ยเอาออกเลยเลย
ยัย
อ้าวยังเหรอ เฮ้ย ว่าอย่าข้างนั้นก็ไม่ได้เฮ้ยเอาออกเลยเลย
ยัย
อ้าวยังเหรอ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาออกไป ไม่ไม่โอ้ยไม่ได้โอ้ยอย่าอุ้ยไม่ได้เอาออกไปเลยเหนื่อยแล้วเนี่ย กัดหน่อยได้ไหมขอกัดหน่อยขอกัดหน่อยขอกัดขอกัดไง